สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Mobile นะครับผม อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะ ที่เราเล่นมา อ่า วันนี้นี่ครับ บ้านใหม่เรา ผมไปทำนอกรอบนะ เพราะมันใช้ไม้เยอะมาก แล้วก็ โอ้โห นานอ่ะ กว่าจะสร้างเสร็จ บอกเลยว่าใหญ่ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างใน แต่ผมยัง ยัง ยังไม่ได้คราฟอะไรเพิ่มเติมนะ นี่ ทำเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย นี่ข้างบน โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปจับสัตว์ที่ขี่ได้ตัวแรกของเรา กันนะครับผม เนี่ย ผมว่าจะ จะจับไอ้ตัวนี้แหละ แต่ไม่รู้จะเอาตัวนี้หรือเปล่านะ เพราะเดี๋ยวหา เอาเนื้อเน่าไปทำยาสลบก่อน เราต้องทำอะไรอะ ที่ขี่ ที่ขี่ผมไม่รู้ว่าใช้หนังสัตว์เยอะเท่า เยอะไหมอะ แต่เราฟาร์มไว้อยู่ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะโดดทำไมเนี่ย นี่ เอา เอาไม้ไปก่อน เดี๋ยวไป เอาไปตีหัวมันนะ นี่ ถ้าเรา เราใช้ไม้ตีอ่ะ มัน มันจะสลบนะ แต่ถ้าเราใช้ไอ้พวกอาวุธ พวกไอ้ขวาน พวกหอกอะไรเงี้ย มันจะตาย แต่ถ้าเราใช้หมัดกับใช้ไม้อะ มันจะสลบ โอเค ตัวนี้ก็ได้ เลือดหก เลือดหกร้อย เลือดเจ็ดสิบ ก็เอามาขี่เฉยๆนี่แหละ เอาไว้เวลาไปฟาร์มของ โอเค จับขามันเลย แล้วก็เอาค้อนมา ตี ตี นี่ หรือไม้เบสบอลนั่นแหละ ไม้ ไม้เบสบอลไดโนเสาร์ โอเค ตี ตีไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสลบนะครับ โอเค แต่ดา damage มันเบาอยู่นะ ตี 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 โอ้โห นาน ใจจะขาด กลัวมันหลุดก่อนนะดิ ไม่อะไรหรอก กลัวมันหลุดก่อนอะ มันหลุดแล้ว หลุดแล้ว อื้อหือ วิ่ง วิ่ง ทันไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่ นี่ แล้วก็ ไม้ ตี ตี เอาพัง เอา เอา มือก็ได้วะ อันนี้หมัด ตีเลย ต่อย นี่ นี่ ตี ต่อย ต่อย เดี๋ยวนะ ตี ตี นี่สลบแล้วครับผม โอ้โห กว่าจะสลบ โอเค เราก็ยัดเบอร์รี่ เมโจเบอร์รี่ สี สี สีม่วงอ่ะ เรียก เขาเรียกเมโจเบอร์รี่ อันนี้น่าจะ ได้ค่าสตรีมมิ่ง ได้ค่าไอ้ แทมมิ่ง เยอะสุดแล้วนะผมว่า อันเนี้ย สองจุดสอง ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะได้เยอะสุดแล้ว เมโจเบอร์รี่ เบอร์รี่สีม่วง ส่วนอันอื่นก็ผมว่าไม่ ไม่น่าจะได้เยอะเท่านี้แหละ ส่วนมากก็จะใช้เมโจเบอร์รี่ ในการจับสัตว์ที่ กินพืช ผมว่าน่าจะนานอยู่นะ อืม เดี๋ยว ต้อง เดี๋ยวผม อันนี้คือเราสามารถเก็บ ไอเหรียญอันนี้ได้นะ นี่จากการดูวิดีโอนะ กด watch เราจะได้สอง นี่ตอนนี้ผมมีอยู่สิบเก้า นี่เราจะใช้ยา ยาจับสัตว์ นี่อันนี้สี่สิบ สี่สิบเหรียญเลยนะ จะได้คูณสิบห้า คือจับสัตว์เร็วขึ้นแบบเร็ว เร็วมากๆอ่ะ แต่เรา เราจะยังไม่ใช้ ส่วนอันนี้คูณสามนะ แค่สิบเม็ด สิบเม็ด นี่เราก็ดูโฆษณาประมาณห้าครั้งเราก็ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี่ มาเลย ผมตัดมาตอนนี่ใกล้จะได้แล้วนะ อีกนิดเดียว วิธีใช้ยา ยาสลบนะ เราก็เอาเข้าไปในตัวมันแล้วก็กด นี่จะมีคำว่าฟีดกับ talk all เรากดฟีดไปเลย มันจะขึ้นค่าสลบที่อยู่ อยู่ข้างบนอ่ะ สีม่วง สีม่วงหรือสีชมพูอ่ะ เออ สีชมพู นั่นแหละ ค่าสลบมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราใช้อะนะ แต่อันนี้ผม ผมไม่ใช้อะ เพราะมันใกล้ ใกล้จะได้แล้ว นี่เราได้แล้ว สัตว์ฉี่ได้ตัวแรกของเรา แล้วก็ โอเคเดี๋ยว เราไป ครับ ครับ ครับอะไร เบาะเหรอ เบาะหรือว่าอาน เรียก เรียกว่าอานดีกว่านะ ไปครับอัน มาขี่ มาใส่ไดโนเสาร์เราจะได้ขี่ได้นะ โอเค นี่ ตัวนี้สามารถใช้มัน ใช้มันฟาร์มได้นะ เหมือนไอ้ตัว จิ้งจกยักษ์ของเรา แต่เรา จะต้องขี่เองนะ ขี่แล้วบังคับฟาร์ม เรา เราถึงจะได้ฟาร์ม นี่ อ่าน โอเค เดี๋ยวเรา เราไปเอาคาบของก่อน มันต้องใช้อะไรบ้าง หนังแล้วก็ อะไรบ้าง นี่ครับได้แล้ว เก็บไว้ นี่ นกเดี๋ยวต่อไปผมจะจับนก แต่เรายังขี่มันไม่ได้นะ มันเรายังเวลไม่ถึงอ่ะ นี่ใส่อานเข้าไปเลย แล้วก็กด ขึ้นนี่ไง ขี่ สัตว์ขี่ โอเค มันจะเดินช้า ถ้าเราอยากอยากให้มันวิ่งไวเราก็กดสองครั้ง มันวิ่งไปแล้วนี่ ใช้ฟาร์ม เดินทางใกล้ๆแล้วเรา เราก็ฟาร์ม ฟาร์มเบอร์รี่นะ บอกเลยว่าได้เยอะมาก แต่ ตัวนี้ฟาร์มไม่ดีเท่าตัวจิ้งจกยักษ์นะ ตัวจิ้งจกยักษ์จะฟาร์มได้เยอะกว่า แล้วก็เบอร์รี่อ่ะ ได้เยอะมากๆ ได้ ถ้าใครอยากอยากจะฟาร์มแบบ เบอร์ เบอร์รี่ดำเอามาทำยาสลบอย่างเงี้ย ให้เราจับจิ้งจกมา ให้มันฟาร์มให้นะ นี่มันจะดีกว่า เราก็ปล่อยมันฟาร์มอย่างนั้น เราก็ไปทำอย่างอื่นทอ ทำอย่างอื่นต่ออย่างเงี้ยมาเนี่ย ตัวนั้นจะดีกว่า แต่ถ้าตัวเนี้ยผมใช้เวลาไปเดินทางไกลหรือว่าเราไปไหนอะ ไปฟาร์มของหรืออะไรอะ ใช้ ใช้มันขี่ได้ แต่มันไม่รู้มัน มันจะ อ่า อะไรอะ พก ใส่ ใส่ ใส่ของได้ ได้เยอะหรือเปล่าเนี่ย ผม ผม ผมก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าจะให้ดีน่า น่าจะเป็นพวก อ่า แรปเตอร์ จะดีกว่า ถ้าสำหรับเอาออกไปฟาร์ม เวลาเดินทางไกล นี่ โอเค บ้านใหม่ผมว่าผมจะ ทำอะไรอะ เตา เตาหลอมเหล็กนะ ต่อไปผมว่าผมจะทำเตาหลอมเหล็ก เพื่อผมจะเอามาทำขวาน ขวานเหล็กกับ pickaxe pickaxe เหล็กนะ เพราะว่าเรา เราจะได้ใช้ในการฟาร์มได้แบบเยอะ มันจะฟาร์มได้เยอะขึ้นอ่ะ จากที่เป็น เป็นขวานธรรมดาที่เราใช้อยู่ตอนนี้ มันจะฟาร์มได้เยอะขึ้นมากๆ และต่อไปผมก็จะทำ นู่นแหละ อีกนานอ่ะ ถึงผมจะทะ อ่า สร้างบ้านเป็นบ้านหินนะ ก็โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไร สวัสดีครับ